ซ้ำไปหลบซ้ำมาหลบเรื่องเล่าเขย่าขวัญ ต้นไม้สูงขึ้นรกชัดตลอดสองข้างทางของถนนลาดยางขนาดสองช่องจราจร ที่คดเคี้ยวไปตามเชิงเขาสูงใหญ่ เป็นทัศนียภาพเดียวที่ผมกับก้องเพื่อนสนิทได้พบเห็น หลังจากนั่งรถสองแถวออกจากตัวอำเภอมาราวครึ่งชั่วโมง บริเวณนี้ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ เพราะคนในพื้นที่ต้องการคงสภาพทุกอย่างไว้ให้เหมือนเดิมมากที่สุด เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่นี่จึงยังดูเป็นธรรมชาติอยู่มาก ไอเดชใกล้ถึงแล้ว มัวแต่เหม่ออะไรของเองริมถนนเริ่มจะมีบ้านคนให้เห็นบ้างแล้ว นั่นคงเป็นสิ่งที่ทำให้ก้องรู้ว่า หมู่บ้านอันเป็นจุดหมายปลายทางของพวกเราอยู่อีกไม่ไกลนัก เออรู้แล้วน่า ดูเองจะตื่นเต้นน้อยไปหน่อยนะระดับเสียง และท่าทางของอีกฝ่ายทำให้ผมอดสัพยอกไม่ได้ ดีที่บนรถมีแค่เราสองคน ไม่อย่างนั้นผู้โดยสารคนอื่นคงหันมามองจนได้อายกันบ้างล่ะ รถสองแถวจอดส่งเราลงที่ทางเข้าหมู่บ้านตรงตีนเขาสูงตระหง่าน ซึ่งคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมาย ทั้งหมดล้วนต้องการมาชั่วโมงธรรมชาติอันสวยงามของที่นี่ โดยเฉพาะพระอาทิตย์ตกดินบนทะเลเมฆอันเลื่องชื่อบนยอดเขา ภาพที่เห็นมันทำให้ผมคิดถึงเรื่องราวเมื่อครั้งก่อน เมก้องมีอะไรจะให้หญิงสาวหันไปสบตาคนพูดที่นั่งคู่กันด้วยแววตาสงสัย แม้ว่าผมและทั้งคู่จะกำลังนั่งสังสรรค์บนเสื่อผืนเดียวกัน เพื่อรอคอยเก็บภาพพระอาทิตย์ตกบนทะเลเมฆ แต่ผมกลับรู้สึกราวกับว่าตัวเองได้ล่องหนไปจากตรงนี้ทุกครั้ง ที่สองคนตรงหน้าพูดคุยกันก้องจะให้อะไรไม่เหรออันที่จริงแม้ผมจะรู้สึกไร้ตัวตน แต่ก็อยากรู้เรื่องราวต่างๆที่สองหนุ่มสาวเขาคุยกันในทุกประโยคทุกถ้อยคำ มันเป็นความสุขแบบแปลกๆแปลว่ามันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่สำหรับการมาเป็นไม้กันหมาให้เพื่อน อย่างน้อยก็ได้มานั่งดื่มท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามแห่งนี้ละนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเมย์ต้องหลับตาก่อนเจ้าก้องใช้แขนขวาโอบหญิงสาวเข้าไปชิดตัว แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างปิดตาองค์อีกฝ่ายเอาไว้ ก่อนจะค่อยๆประคองเธอเดินไปที่ริมหน้าผา ทีนี้กำมือไว้แล้วยื่นออกไปข้างหน้ามือขวาของก้องเปลี่ยนเป็นกุมข้อมือของเงอเอาไว้ แล้วค่อยๆยกชี้ไปข้างหน้าจนได้ระดับเสมอหัวไหล่ของหญิงสาว ก้องจะทำอะไรคนถูกปิดตาดูจะขัดขืนอยู่เล็กน้อย ทีนี้ค่อยๆลืมตาแล้วแบมือพร้อมๆกัน แม้จะมองทั้งคู่จากด้านหลัง แต่ผมก็รู้ว่าฝ่ายหญิงกำลังงุนงงกับสิ่งที่เพื่อนรักของผมทำ แต่เธอก็ทำตามอย่างเสียไม่ได้ เมื่อนิ้วมือถูกคลายออกจากการกำ ดวงอาทิตย์สีส้มสุกใสก็คล้ายกำลังลอยอยู่บนฝ่ามือของหญิงสาว นี่แหละสิ่งที่ก้องให้ สวยไหม และมุกเสียวขนาดนี้ยังกล้าเล่นเนื้อคนเราเมยสะบัดตัวออกจากก้องเหมือนจะไม่พอใจกับสิ่งที่ชายหนุ่มทำแต่อมยิ้มกับแววตาดูจะบอกไปอีกอย่างเรื่องราวทั้งหมดยังอยู่ในหัวของผมไม่เคยจางหายไปและแน่นอนว่าก้องเองก็คงยังเห็นภาพนี้ชัดเจนไม่ต่างกันและนั่นคงเป็นเหตุผลที่เราทั้งคู่ต้องมาที่แห่งนี้ในช่วงเวลานี้ของทุกปีมาเพื่อทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเมย์ไอ้ก้องเองว่าพวกเราจะเจอเมย์ไหมวะถ้าเขามาก็ได้เจอละเจ้าก้องเอาแต่จ้ำไปข้างหน้าอย่างเดียวแม้แต่ตอบคำถามยังไม่หันมามองผมด้วยซ้ำแล้วถ้าเขาไม่มาเล่าวะเมื่อคำตอบยังไม่ชัดเจนผมจึงย้ำไปอีกทีเองกลัวเขามาหรือกลัวไม่มากันแน่วะก้องหันมาตอบด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์พร้อมกับสายลมแรงที่อยู่ๆก็พัดขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยข้าก็ไม่รู้ว่าผมรำพึงเบาๆเพราะรู้ว่าคนถามไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรจากผมแม้แต่น้อยทันทีที่ขึ้นมาถึงยอดเขาผมรู้สึกถึงไอร้อนของอากาศที่แผ่อบอวลไปทั่วพื้นที่มันไม่ได้ให้ความรู้สึกถึงอุณหภูมิเพียงอย่างเดียวเท่านั้นกลิ่นมันเป็นไอร้อนของกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกับซากสัตว์ตายไอ้ก้องเองรู้สึกแปลกๆเหมือนข้าไหมวะข้ารู้สึกเหม็นเน่าอะไรไม่รู้ว่าผมขอความเห็นจากเพื่อนสนิทที่เดินไปหยุดอยู่ตรงริมผาเองก็รู้สึกแบบนี้อยู่ทุกปียังไม่ชินอีกเหรอวะเสียงทุ้มต่ำดังขึ้นพร้อมความเย็นเยือกเอ็งหมายความว่าไงเมย์กำลังจะมาแล้วเหรอวะผมมองสำรวจรอบๆตัวและเริ่มลนลานกับต้นไม้ใบไม้ที่โยกไหวอย่างหนักทั่วบริเวณเมย์ไม่มาที่นี่อีกแล้วมีแต่เอ็งนั่นแหละที่มาทุกปีคำพูดชวนงุนงงของก้องถูกเอ่ยขึ้นอีกครั้งด้วยเสียงต่ำพูดบ้าอะไรของเอ็งเอ็งมานี่เพื่อทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับเมย์ก่อนเมย์ตายไม่ใช่เหรอมันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับข้าเลยใช่ผมแค่มาเป็นเพื่อนมันผมไม่จำเป็นต้องมาที่นี่เลยสักนิดข้าไม่ได้อยากมาที่นี่สัญญาของข้ากับเมย์มันจบลงไปตั้งนานแล้วเมย์ไปเกิดตั้งนานแล้วคนที่อยากมาที่นี่คือเอ็งไอเดชเพราะเอ็งไม่เคยจำได้ว่าเมย์ไปเกิดแล้วเอ็งพูดบ้าอะไรวะไอ้ก้องไอเดชเอ็งตายไปหลายปีแล้วเอ็งผูกคอตายที่ห้องเพราะเสียใจที่เมย์รถคว่ำเอ็งแอบรักเมย์มาตลอดจิตเอ็งเลยยังผูกพันอยู่ที่นี่ทุกช่วงนี้ของปีเอ็งจะไปวนเวียนรบเราให้ข้าพาเอ็งมาที่นี่ตลอดข้าพาเอ็งมาทุกปีแต่เอ็งก็ไม่เคยจำได้ทันทีที่ก้องพูดจบผิวหนังของผมเริ่มหลุดร่วงเน่าเปื่อยลงไปของเหลวสีคล้ำไหลย้อยลงไปที่พื้นกลิ่นเหม็นคลักคลุ้งจากร่างของผมค่อยๆแผ่ออกมาเรื่อยๆและมันรุนแรงขึ้นทุกทีทุกทีจนผมสำรอกออกมาเป็นอาเจียนที่เต็มไปด้วยเศษเนื้อและน้ำเหลืองอย่างน่าสะอิดสะเอียดมันไม่จริงผมกรีดร้องออกไปสุดเสียงจุดจุดเรื่องโดยวิชาการวิรุณอักษรากร